เคล็ดลับงานบ้านที่แม่บ้านมือโปรไม่เคยบอกคุณ หนึ่ง เบียร์ผสมเบกกิ้งโซดากำจัดคราบมันได้หมดจด สอง น้ำส้มสายชูผสมเบกกิ้งโซดาเช็ดสนิมออกจากกระทะเหล็กได้ง่ายดาย สาม น้ำยาล้างจานผสมเบกกิ้งโซดาขจัดคราบมันบนเตาแบบไม่เหลือซาก สี่ เกลือผสมเบียร์เช็ดกระจกให้ใสเหมือนใหม่มองทะลุได้ไกล ห้า น้ำยาปรับผ้านุ่มผสมน้ำเปล่าเช็ดเฟอร์นิเจอร์ไม่ให้มีฝุ่นเกาะได้เป็นสัปดาห์ หก ใส่ยาสีฟันลงในถังถูพื้นพื้นจะเงาเหมือนหลอดไฟ เจ็ด สไปซ์ผสมครีมนวดผมทำให้กระจกใสและไม่เป็นฝ้า แปด ยาสีฟันผสมเหล้าขาวเพิ่มความเงางามและความสะอาด เก้า แชมพูผสมน้ำยาล้างจานเบกกิ้งโซดาน้ำส้มสายชูเจาะรูเล็กๆที่ฝาขวดแล้วใส่ลงในถังเก็บน้ำของชักโครกทำให้ชักโครกสะอาดและไม่มีกลิ่นเหม็น สิบ รอยดำในซอกชักโครกใช้น้ำยาล้างจานเบกกิ้งโซดาน้ำยาฆ่าเชื้อใส่ในขวดสเปรย์ฉีดลงบริเวณที่มีเชื้อราทิ้งไว้สิบนาทีแล้วใช้ผ้าเช็ดออก สิบเอ็ด ใส่ยาสีฟันน้ำยาล้างจานเกลือเบกกิ้งโซดาน้ำอุ่นคนให้เข้ากันแล้วแช่ผ้าขนหนูไว้สิบนาทีแบคทีเรียและไรฝุ่นจะถูกขจัดออกผ้าจะกลับมาสะอาดเหมือนใหม่